הנה, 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 וואו, וואי, תראה, תראה, תראה. אימא'לה. תראה אותם.
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ เอาคืนอย่างสาสม กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เหิมเกริมยิงจรวดใส่ประเทศอิสราเอล แต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีสวนกลับด้วยเครื่องบินรบเทพ เสียหายยับเยินราบพนาศูนย์ และกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่สนข้อตกลงตัวประกัน ยังยิงจรวดใส่ประเทศอิสราเอลจากพื้นที่ในเมืองราฟา แต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพโจมตีถล่มคืนอย่างหนักเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพอิสราเอลปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองอีก4นายไปเกิดใหม่เรียบร้อย เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักของฮามาสยังเหิมเกริมอย่างต่อเนื่องนะครับ ยิงจรวดจากพื้นที่ตอนใต้ของประเทศเลบานอนใส่พื้นที่ทางทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ ซึ่งมีภาพเหตุการณ์ที่ประชาชนชาวอิสราเอลถ่ายไว้ได้นะครับ ที่แสดงให้เห็นในช่วงเวลาที่จรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชั่วร้ายทำการยิงใส่ประเทศอิสราเอลประมาณ 10 กว่าลูกนะครับ ตามรายงานข่าวที่รายงานไว้ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah บังอาจยิงใส่ประเทศอิสราเอลแบบนั้นนะครับ แต่งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชั่วร้ายเหิมเกริมอยู่ข้างเดียวนะครับ จึงได้โจมตีตอบโต้สวนกลับคืนอย่างสาสมและหนักหน่วงรุนแรงเด็ดขาดนะครับ ด้วยเครื่องบินรบเทพของพวกเขานะครับทำการยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์รวมถึงการยิงปืนใหญ่นะครับโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซัดตึมซัดตึมแบบนี้ใส่ไม่ยั้งแบบนี้เลยครับ จนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินที่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับพี่น้องลูกจรวดเจแดมลูกเดียวนะครับสามารถทำลายตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทั้งตึกเสียหายยับเยินเสียหายเป็นผุยผงเลยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่มีทั้งภาพขาวดำและภาพสีนะครับที่กองทัพอิสราเอลทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่เป็นทั้งจุดปล่อยจรวดฐานปฏิบัติการรวมถึงคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah สัตตุ่มสัตตุ่มแบบนี้นะครับพี่น้อง ส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับพี่น้องสัตตุ่มสัตตุ่มใส่ไม่ยั้งแบบนี้สะใจกองเชียร์มากๆเลยทีเดียวนะครับ และคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนมากดับเดือนดับสยองแน่นอนนะครับไม่น่าจะหลบทันแน่นอนโดนโจมตีเต็มๆซะขนาดนี้นะครับพี่น้องสัตตุ่มสัตตุ่มแบบนี้นะครับพี่น้องคาดว่าจะหาร่างสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ไม่เจอกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าขนาดตึกแข็งๆยังแหลกละเอียดขนาดนั้นชิ้นเนื้อของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คงจะหาไม่เจอเลยทีเดียวนะครับแต่ก็จะกระจายแต่กระเจิญไปทุกทิศทุกทางแน่นอน จากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาแกว่งเท้าหาเสี้ยนมาโจมตีประเทศอิสราเอลช่วยฮามาสทั้งที่ฮามาสนั้นมากระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลก่อนทำให้อิสราเอลต้องโจมตีตอบโต้สาสมแต่มางานนี้ Hezbollah ยังมาช่วยฮามาสอีกส่งผลให้ Hezbollah นั้นลงเรือลำเดียวกันกับฮามาสแล้วนะครับพี่น้องส่งผลให้เกิดการโจมตีอย่างหนักหน่วงรุนแรงรวดเร็วเด็ดขาดจากกองทัพอิสราเอลใส่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah แบบนี้ซัดตึมแบบนี้ส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับป้าเลาะหรือเยาวานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ภาพวิดีโอความชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ไม่สนข้อตกลงตัวประกันเลยที่ยังยิงจรวดใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลจากในเมืองราฟาด้วยซ้ำนะครับพี่น้องเมืองที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายที่กองทัพอิสราเอลจ่อจะบุกอยู่จวนเจียนแล้วนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลนั้นต้องการข้อตกลงเรื่องตัวประกันเพื่อจะไม่บุกราฟาเพื่อจะให้ฮามาสปล่อยตัวประกันออกมาแล้วจะไม่บุกราฟานะครับแต่ฮามาสชั่วร้ายเหล่านี้กลับไม่สนข้อตกลงตัวประกันแม้แต่น้อยนะครับพี่น้องกลับยังยิงจรวดจากพื้นที่เมืองราฟาใส่ประเทศอิสราเอลอยู่เลยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ความชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ยิงจากพื้นที่ในเมืองราฟาพื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของพวกฮามาสนะครับและงานนี้กองทัพอิสราเอลพอเห็นดังนั้นจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งจุดปล่อยจรวดซัดตึ้มนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยไปเต็มๆคาดว่าทำให้สมาชิกฮามาสดับสยองคาฐานที่มั่นแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้เผยแพร่ภาพการโจมตีด้วยจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจากพื้นที่เมืองราฟาเมื่อเช้าวันนี้นะครับซึ่งทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย10คน ซึ่งการยิงจรวดดังกล่าวนะครับเป็นไปตามที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ายิงจากพื้นที่ใกล้กับทางข้ามราฟาที่ติดกับอียิปต์ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักพิงของพลเรือนประมาณ350 เมตรนะครับและกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในการแสวงหาผลประโยชน์อย่างเป็นระบบที่องค์กรก่อการร้ายฮามาสสร้างขึ้นจากสิ่งอำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรมนะครับและพื้นที่สำหรับความต้องการก่อการร้ายและขณะเดียวกันก็ใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์นะครับในการป้องกันตัวเองจากการโจมตีสวนกลับของกองทัพอิสราเอลนะครับแต่กองทัพอิสราเอลนั้นก็โจมตีจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างแม่นยำนะครับไม่กระทบต่อพลเรือนนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่เห็นว่ามีจรวดของฮามาสโผล่ออกมาจากอาคารในเมืองราฟาแห่งนี้แล้วก็กองทัพอิสราเอล ก็โจมตีสวนกลับด้วยอาวุธหนักจากเครื่องบินรบเทพนะครับอย่างระเบิดเจแดมโจมตีอย่างแม่นยำเลยนะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสถึงแม้ว่าจะไม่สะดวกสักทีแต่ก็กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนทำลายเครื่องยิงจรวดของฮามาสอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับจากจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดังกล่าวทำไมต้องทำแบบนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาเมืองราฟาที่เป็นที่พักพิงของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาที่สุดท้ายนะครับมาเป็นจุดยิงจรวดใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลแบบนี้ถ้าหากอิสราเอลโจมตีสวนกลับก็จะบอกว่าอิสราเอลทำร้ายประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาก็เป็นสิ่งที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเป็นโล่มนุษย์อยู่เรื่อยมากระทำการชั่วร้ายแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดโจมตีกองทัพอิสราเอลแล้วกองทัพอิสราเอลก็ต้องโจมตีสวนกลับอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพื่อปกป้องชีวิตพลเรือนของตัวเองและเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับพี่น้องแต่กองทัพอิสราเอลก็โจมตีเฉพาะจุดปล่อยจรวดและตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่แม่นยำจริงๆนะครับซึ่งอาจจะมีพลาดบ้างที่ไปโดนประชาชนชาวปาเลสไตน์แต่ก็เป็นเพราะกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ประชาชนปาเลสไตน์เหล่านั้นเป็นโล่มนุษย์โล่กำบังตัวเองนะครับทำให้ไม่มีใครอยากให้เกิดสิ่งที่เป็นโศกนาฏกรรมของชาวปาเลสไตน์จำนวนมากนะครับเพราะน้ำมือของฮามาสที่เอามาเป็นโล่มนุษย์แบบนี้นะครับพี่น้องขอให้ท่านผู้ชมคิดดูนะครับว่าใครถูกใครผิดนะครับเหตุการณ์นี้และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่บล็อกเกอร์สายข่าวทหารของอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกสังหารอย่างน้อย 4 คนนะครับพี่น้องจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุตัวตนได้ว่ามีการสังหารสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองคาพื้นที่สังหารของอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลอย่างน้อย 4 คนนะครับซึ่งในบล็อกเกอร์สายข่าวทหารของอิสราเอลนั้นไม่ได้รายงานชื่อไว้นะครับพี่น้องไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยให้นะครับแต่คาดว่ามีชื่ออยู่แล้วนะครับที่ประจำตัวเขานะครับที่มีภาพนิ่งให้เห็นนะครับว่ามีรูปร่างหน้าตาของฮามาสรวมถึงชื่อเป็นภาษาอิสราเอลหรือภาษาอาหรับอยู่นะครับพี่น้องด้านใต้ของพวกเขานะครับงานนี้ก็ส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์อีกแล้วอย่างน้อย 4 คนนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ